สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้มาพูดมาคุยกันถึง แนวทางประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้ผมจะจั่วหัวคลิปว่าโค้งสุดท้าย ก่อนหวยออกนะครับ ก็จะรวบรวมทุกข้อมูลที่ผมเคยเผยแพร่ไปแบ่งปันไปนะครับสำหรับแนวทางวันที่ สิบเจ็ด นะครับ คือวันพรุ่งนี้นี่เองนะครับ ก็จะรวบรวบรวมไว้ภายในคลิปเดียว คลิปนี้คลิปเดียวเนาะ นะครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับเนาะเออก่อนจะเริ่มเนี่ย ผมต้องออกตัวก่อนเนาะ ไม่รู้นะครับว่าหวยออกตัวไหน เป็นเพียงการคาดการณ์คาดเดา ล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ วิธีการคาดเดาเนี่ยก็ นั่งดูผลหวยผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังนะครับ ก็นำตัวเลขผลสลากมาเรียงเรียงกันดูนะครับ แล้วก็จับสังเกตนะครับ บวกกับวิธีการที่คิดค้นขึ้นมาเองคือการคำนวณ แบบ เฉพาะนะครับ ก็จะได้ตัวเลขคาดการณ์ออกมา แต่ละวิธีการนะครับ แต่ละงวดก็จะมีวิธีการหลายวิธีการนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็สรุป นะครับ ก็จะมีตัวเลขสรุปนะครับ เป็นเลขชุดคาดการณ์ นะครับ แล้วก็เลขวิ่งนะครับ แต่กว่าจะมาเป็นชุดสรุปนี่ก็มีหลายวิธีการอย่างที่บอกไว้นะครับ ผมจะเริ่มต้นตั้งแต่ หน้านี้เลยนะครับ หน้านี้สูตรนี้นะครับ ผมใช้ หวยวันอาทิตย์เนาะนี่คือหวยวันอาทิตย์ ใช้ตัวเลขวันอาทิตย์นะครับ รางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวนะ มาเป็นตัวตั้งต้นนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนหกหนึ่งนะครับ จนถึงอาทิตย์ล่าสุดคือหนึ่งพฤศจิกายนหกสามนะครับ สูตรนี้ตั้งต้นด้วยหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งนะครับ ในงวดวันอาทิตย์นะเนาะ ศูนย์นะครับ นับต่ออีกสี่แต้มหนึ่ง สอง สาม สี่ก็จะได้เป็นเลขคาดการณ์ห้าตัว นะครับ นี่เช่นกัน นะครับผม หวยวันอาทิตย์ล่าสุดคือเลขสี่นะครับ อยู่หลักร้อย บนนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนี่คือเลขคาดการณ์ ว่าจะติดเด่นจากสูตรหวยวันอาทิตย์นะครับ อ๋อ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะ จากสูตรนี้สูตรเดียวนะครับนะไป หน้าถัดมานะครับผมอันนี้เป็น ตารางเลขกำลังวันนะครับ ซึ่งก็ ตารางเลขกำลังวันเนี่ย งวดที่แล้วเข้านะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ย้อนไปดูกันนิดหนึ่งงวดที่แล้ว แตกสามตัวบนด้วยนะวันงวดที่แล้วถ้าถ้าผมจำไม่ผิด <laughs> วัน วันที่สามสิบใช่ไหม ผมทำเป็นคลิปสุดท้ายนะครับงวดที่แล้ว ไม่ได้อยู่เล่มนี้นะครับนะแต่ก็เข้าอยู่นะ โอเค มาที่งวดนี้แล้วกันนะครับอาจจะอยู่อีกเล่มหนึ่ง เอองวดที่แล้วเนี่ย ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับเพียงแค่ส่งตัวเลขให้สมาชิกอะเนาะตารางเลขกำลังวันเพราะงวดที่แล้ว ตรงกับวันปีใหม่พอดีตับกลับต่างจังหวัดนะครับเออจำได้แล้ว โอเคนะครับ วันอาทิตย์ ขึ้นสี่ค่ำเดือนสามปีชวดนะครับ อ่าเป็นปฏิทินจันทรคติไทยนะครับ ข้างขึ้นนะครับผมยึดตารางนี้เป็นหลักเลย ผมตัดเลขศูนย์ออกไปนะครับนะ นะผมตัดเลขศูนย์ออกไป เพราะในช่วงแรกคาดการณ์ว่าเลขศูนย์จะดับนะ ก็จะเลยเหลือหนึ่ง สี่ แปด ห้า เจ็ด สองนะครับ ก็จะได้ เลขคาดการณ์หกตัวนะครับทำไมผมนิยมใช้เลขคาดการณ์หกตัวนะครับ หนึ่งแหละ เมื่อวินเป็นเลขชุดสองตัวมันจะได้สามสิบหกชุดนะครับ วินเป็นเลขชุดสามตัวแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามได้ยี่สิบชุด มันยังอยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรได้นั่นคือจุดประสงค์นะครับ เนาะ แต่ถ้าเยอะกว่านี้ นะครับ ต่อให้ถูกนะครับ <laughs> ต่อให้ถูกหวยนะครับ มันมันก็ไม่ได้กำไรนะครับ สามเอ่อสองตัวบนล่างนะครับอยู่ในสามสิบหกชุดนี่แหละไม่ได้แยกบนล่างนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าถ้ามันเข้าบนอย่างเดียวหรือล่างอย่างเดียวนะครับ เนาะ มันก็จะได้กำไรน้อยนิดหนึ่ง อันนี้ในกรณีที่จ่ายเต็มนะแต่ถ้าจ่ายไม่เต็มนี่ก็คือ <laughs> นะครับต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนะ สามสิบหกชุดนะครับ ไม่ต้องกลับเพราะว่า วินเฉพาะอยู่ในเลขหกตัวเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องกลับ ถ้าวางทั้งบนทั้งล่างก็เจ็ดสิบสองชุดเนาะเจ็ดสิบสองชุด ไปคำนวณดูแล้วกันได้กำไรไหม <laughs> นะครับถ้าถูกสักชุดหนึ่งนะครับบนหรือล่างอย่างเดียวนะครับ แบบจ่ายไม่เต็มอีกต่างหาก <laughs> เนาะ แต่ถ้าเข้าทั้งบนทั้งล่างในสามสิบหกชุดเนี่ยนะครับ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนำไปคำนวณดูว่าโอเคไหม ส่วนสามตัวบนเนี่ยผมวินแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หาม โดยสถิติที่ผ่านมานะครับ เลขหามเลขเบิ้ลเลขตองค่อนข้างจะน้อย นะครับเดี๋ยวค่อยพูดกัน <laughs> ฝั่งหน้านี้นะจะให้เห็นนะครับ ก็เลย ไม่วินเลขเบิ้ลเลขตองเลขหามแต่ถ้าท่านใด นิยมเลขเบิ้ลเลขตองเลขหามนะครับ ก็สามารถนำเลขหกตัวนี้ไปบินเป็นเลขหามเลขเบิ้ลเลขตองได้นะครับนะถ้าชอบในเลขหกตัวนะ เลขก็ตามนี้นะครับผมก็จะไม่ไล่เรียงซ้ำแล้วกันนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมทำคลิปไปแล้ว สองแปดก็ออกไปแล้วงวดที่แล้วเนาะนะครับ สองแปดก็ออกไปแล้ว มีเลขหลายตัวอยู่นะที่ ที่ผมสนใจนะครับ มาที่หน้านี้นะครับผมหน้านี้คือผลสลากกินแบ่งรัฐบาลล่าสุดนะครับนะ ผมยกมาแค่ เริ่มต้นตั้งแต่เดือน กรกฎาคม นะครับหน้านี้อย่างที่บอกไว้นี่คือผลหวยล่าสุดเนาะตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดวันที่หนึ่งเดือน เดือนกรกฎาคมนะหกสามจนถึง สิ้นปีเลยสามสิบธันวาคมหกสามนะครับ ก็ ที่จะให้ดูก็คือ ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับ จนถึงสิบหกธันวาคมเนี่ย เป็นเลขหามเลขเบิ้ล นะครับ แถมเลข เลขเด่นเนี่ยจะมาทั้งบนทั้งล่างนะครับนะ งวดนี้ก็สี่บนสี่ล่างนะครับศูนย์บนศูนย์ล่างแถมเลขหามด้วยนะครับนะหลักหน่วยหลักร้อยนะครับ งวดนี้หกบนหกล่างนะครับ หามด้วยเอาไม่ใช่หามสิเบิ้ลสิเบิ้ลหลักสิบกับหลักร้อยนะครับงวดนี้เช่นกันนี่สี่บนสี่ล่าง เก้าเบิ้ล ร้อยกับสิบนะครับ ถัดมางวด วันที่สิบหกธันวาคมนะสาม สาม สามร้อยกับสาม หามร้อยกับหามหน่วยนะครับแล้วก็ศูนย์บนศูนย์ล่าง พึ่งงวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับนะหกสองแปดกับหนึ่งเก้า เลขไม่ซ้ำกันเลยห้าตัวนะครับ ทั้งห้าหลักเนี่ยเลขไม่ซ้ำกันเลย เก้าดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ วันที่สิบเจ็ดที่จะถึงนี้พรุ่งนี้นี่เองเพราะอะไรนะครับสังเกตดูนะ หลักหน่วย หลักหน่วยล่างนะครับ หกดับสี่ดับศูนย์ดับเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่ามีความเป็นไปได้ว่าเก้าจะดับทั้งบนทั้งล่าง ก็ไล่ไปดูแล้วกันนะครับ ไล่ดู อันนี้ก็น่าจะเด่นอยู่นะครับ แต่ล่าสุดลงมาเนี่ย หน่วยล่างดับ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับนะ มาที่เลขคาดการณ์หกตัวนะครับ เลขคาดการณ์หกตัว ห้า หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ สอง อันนี้จะเปรียบเทียบกับตารางเลขกำลังวันเนาะ มีห้าเช่นกันนะครับ มีหนึ่งเช่นกัน มีเจ็ดเช่นกัน มีสองเช่นกัน ที่เพิ่มมาที่ที่ต่างกันก็คือเลขแปด เลขสาม กับเลขศูนย์เนาะทางนี้มีสามกับศูนย์นะครับทางตารางเลขกำลังวันนี่มีแปด มีมีแปดกับสี่เนาะแปดกับสี่ นะอันนี้คือ ตัวเลขที่ผมสรุปมาแล้วเนาะจากทุกสูตรนะครับก็จะได้เลขห้าหกตัวนี่แหละ นะ ก็วินเป็นเลขชุดสองตัวสามตัวตามนี้นะครับอย่างที่บอกไว้ ผม จะวางเลขคาดการณ์หกตัวนะครับแล้วก็ มันจะวินเป็นเลขชุดสองตัวได้สามสิบหกชุดเลขชุดสามตัวได้ยี่สิบชุดแบบไม่เบิ้ลไม่ต้องไม่หามนะครับ ตามนี้ แล้วเลขวิ่งบนในงวดนี้วิ่งบนงวดนี้นะครับนะเลขหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เหมือนลอกมาจากงวดที่แล้วเลยนะ <laughs> เหมือนลอกมาจากงวดที่แล้วนะครับ วิ่งบนนะครับ สิบเก้าประตูครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง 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 เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับ หก หนึ่ง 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 หก หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้าอันนี้ออกไปแล้วงวดที่แล้วเนาะ นะ ส่วนที่วงกลมก็คือเลขชุดสามตัวที่มีเลขหนึ่งนะครับอยู่ในนั้นเนาะ สิบชุด ก็มาดูกันว่าพรุ่งนี้ จะเป็นอย่างไรนะครับเลขคาดการณ์หกตัวจะเด่นจะกี่ตัว นะ เด่นอย่างน้อยๆสักหนึ่งตัวก็ได้ขอให้เป็นเลขหนึ่งก็พอนะครับ เด่นบนได้ได้ยิ่งดีงวดที่แล้วเนี่ยผมวางหนึ่งเนี่ย เด่นบนนะครับไปอยู่ล่างเฉยนะครับแล้วก็วางสองเด่นล่างนะครับงวดที่แล้ว แล้วก็มาขึ้นบนเฉยสลับที่กันนะครับ อันนี้ตัวเพิ่มเติมนะ ตามสูตรในงวดนี้เลขหกดับนะนะครับแต่เลขหนึ่งกับเลขสามยังอยู่ในเลขคาดการณ์อยู่ นะครับแต่ผมชอบเลขหกเป็นการส่วนตัวนะ นะครับ ก็เลยได้ชุดนี้ออกมานะครับ อันนี้คือเลขดับนะครับคือเลขที่ไม่อยู่ในเลขคาดการณ์นั่นแหละหกแปดเก้าสี่ เก้านี่ดับบนดับล่างเลยนะครับนะ แปดก็บนล่างเลยก็มาดูกันว่าแต่จริงๆเลขเก้าเลขแปดอยู่ในชุดเลขอั้นด้วยนะนะครับ อยู่ในชุดเลขอั้นด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นแปดเจ็ดแปดเก้าเนาะ เก้าเจ็ดก็มีนะครับนะ ผมจึงทำเลขชุดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ จากเลขดับ ก็จะเป็นเลขชุดสองตัวสิบหกชุดนะครับวินกันแค่สี่ตัวนี่แหละนะ ตามนี้นะครับ ได้สิบหกชุด แล้วก็เลขชุดสามตัววินเฉพาะเลขดับนี่แหละจากเลขสี่ตัวก็ได้สี่ชุดนะครับแบบไม่เบิ้ลไม่ต้องไม่หาม นะ ถ้าเลขสามตัวบนนะครับหรือสองตัวบนล่างนี่แตกอยู่ฝั่งเลขคาดการเด่นหรือฝั่งเลขคาดการดับครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับสูตรของผมเนาะ ถ้ามันแตกฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็โอเคนะครับ เนาะ ถ้าใครลงทุน นำตัวเลขไปใช้งานได้เป็นนะครับนะในกรณีที่ เด่น แตกสองตัวสามตัวนะครับหรือดับแตกสองตัวสามตัวในงวดที่จะถึงเนี้ยนะครับ ก็คุ้มทุนอยู่นะนะครับ ก็ลองเอาไปคำนวณ ถ้าแตกเฉพาะสามตัวนี้ก็กำไรแล้วนะครับลงทุนเฉพาะสามตัวก็พอนะครับจะได้ไม่ต้องลงทุนเยอะ แต่ถ้าสามตัวบน หรือสองตัวบนล่างนี่ หนึ่ง ตัวหนึ่ง <laughs> อย่างมันอย่างสมมติว่าพรุ่งนี้หนึ่งสี่เนาะหรือหนึ่งหกเนี่ยนะครับเออ มาจากฝั่งเด่นตัวหนึ่งจากฝั่งดับตัวหนึ่งเนี่ยนะครับวิธีการนี้จบเลยนะครับ วิธีการหรือแนวคิดที่ผมทำเนี่ยนะครับก็ไม่ได้จบหรอกนะครับ คือ ผมมันก็มีความเป็นไปได้เยอะเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มีความเป็นได้เป็นไปได้เยอะเลยนะครับมีโอกาสที่ฝั่งเด่น ไม่ ไม่ติดสักตัวก็มีนะครับ หกตัวนี้ไม่ติดเด่น ไม่ติดเด่นทั้งหมดแน่นอนครับนะต้องมีตัวดับแหละนะครับอย่างน้อยๆตัวหนึ่งอะนะครับเพราะว่า ดูผลหวยงวดที่แล้วสิ สามตัวบนก็ มีเลขมากสุดคือสามตัวนะครับสองตัวล่างมีเลขมากที่สุดก็ สองตัวนะครับเพราะฉะนั้นจะมีเลขสามารถติดเด่นได้แค่ห้าตัวนะครับยกเว้นเด่นบนเด่นล่างตัวเดียวกันหรือไม่ก็เลขหามอย่างพวกนี้นะครับ นะ เพราะฉะนั้นหกตัวเนี่ย ไม่เด่นทุกตัวแน่นอนครับเนาะ ถ้ารางวัลที่หนึ่งแตก แตกในนี้จะทำไงเนี่ยนะครับแตกในหกตัวนี้ทำไงเนี่ย โอเคนะครับ มาดู เลขออกบ่อยวันอาทิตย์นะครับ เลขออกบ่อยวันอาทิตย์ ผมได้ทำคลิปไปเมื่อวานเนาะ ก็ตามนี้ครับ ผมจะนำ เสนอเฉพาะเลขที่ออกซ้ำนะครับนะส่วนตัวไหนที่ไม่ออกซ้ำก็คือออกแค่ครั้งเดียวนะครับในรอบ ยี่สิบ ปีเนาะ นะครับเป็นข้อมูลผลสลากจริงๆนะครับสามตัวบนสองตัวล่างนะครับ สามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างนะครับ นำมาแบ่งปันในรอบ ยี่สิบ ปีเฉพาะหวยวันอาทิตย์นะครับนะ ก็จะตามนี้ อันนี้มีคนส่งมา เป็นเลขอั้นนะครับ เป็นเลขอั้น ห้าหกสี่เนี่ย เป็นเลขอั้นนะครับโอ้โห แล้วก็มี เอ่อ อันนี้เป็นเลขชุดสามตัวนะครับมันมีห้าหกสี่ด้วยสิ <laughs> เออ อันนี้เป็นชุดมั่วๆของผมนะครับผมจับตัวเลข ที่ผมคำนวณได้ทั้งหมดทุกสูตรมาชนกันมัน ในในสมุดของผมบันทึกผมอ่ะมันจะมีกลุ่มตัวเลขแยกใครแยกมันนะครับ นะ แยกใครแยกมันมันก็จะ จับเป็นกลุ่มๆเนี่ยผมก็เลยดึงเลขที่เรียงกันนะครับสามตัว มาแยกเป็นเลขชุดสามตัวได้ทั้งหมด สิบเอ็ดชุดนะครับอันนี้ก็สูตรมั่วผมก็ทำไปแล้ว <laughs> ทำคลิปไปแล้วนะนะครับ สูตรมั่วๆทั้งหมดสิบเอ็ดชุด พรุ่งนี้นะครับ บางตัวเนี่ยในเนี้ยผมก็ตามหาลอตเตอรี่ได้แล้วนะครับนะลอตเตอรี่ได้แล้ว นะครับ ก็มีอยู่ในลอตเตอรี่อยู่นะบางชุดนะครับ ก็ตามหาทุกชุดไม่ได้ไม่ ไม่ได้จริงๆเพราะว่าทุนไม่พอ <laughs> นะครับ ผมจะใช้งานสิบเอ็ดชุดนี่แหละนะครับสามตัวบนสิบเอ็ดชุดนี่แหละ นะ โอเคครับผมโอ้ใช้เวลาเกือบยี่สิบนาทีเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันบนไลฟ์สดนะครับ บนไลฟ์สดก็จะมาให้เช้าที่สุดแล้วกันนะครับ คุยกันก่อนหวยออกนะครับ ก็ หวังว่า สักเวลาสักประมาณเก้าโมงนะครับเก้าโมงเช้าเนาะ เก้านาฬิกา จุดศูนย์ศูนย์นนะครับมาเจอกันผมจะไลฟ์สด คุยกันก่อนหวยออกนะ เออตั้งแต่งวดที่แล้วผมยังไม่จับฉลากเลขเสี่ยงโชคเนาะ เดี๋ยวเรามาจับฉลากกัน พรุ่งนี้ในไลฟ์สดแล้วกันนะครับนะในไลฟ์สดแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้โอ้ใช้เวลา จะยี่สิบนาทีแล้วนะครับก็ ยุติเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับแนวทางที่ผมนำเสนอนะครับผม ฝากท่านผู้ชม ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ กิตติคนคำนวณไม่รู้นะครับว่าหวยออกตัวไหนนะครับ หากดูแล้วชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปยังกลุ่มไปยังเพจต่างๆที่ชื่นชอบในเรื่องราวเดียวกันด้วยนะครับผม ท่านใดเป็นผู้ชมใหม่นะครับ หากชอบข้อมูลที่ผมนำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดลูกกระดิ่ง แล้วก็จะมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมาว่า ตอบรับการแจ้งเตือนข้อมูลทั้งหมดนะครับ คลิกเลยครับ และท่านก็จะไม่พลาดทุกข้อมูลที่ผมอัปเดตนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปถัดไปครับผม โชคดีรวยๆจากหวย ที่คุณเล่นละกันนะครับผม สวัสดีครับ